หวัดดีจ้าพี่น้อง ตื่นยามเช้ามาฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตกจ้า ดี เห็ดสิได้ออกเนาะพี่น้อง ตกมาแล้ว ตกมาแล้ว ดีใจอะฝนตก มาจ้า มากินกาแฟพี่น้อง กาแฟยามเช้า กาแฟดำ <laughs> จากสาวเซ็กซี่ <laughs> เมื่อวานยายไปเก็บเม็ด เม็ดหยังก็เม็ดผักเสี้ยนไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ต้องเอาถุงไปเก็บ อันนี้กู้หัวผักพี่น้อง กู้หัวผัก เนี่ย หัวผักฝรั่ง กู้หัวผัก พ่อใหญ่ว่ามันทันแก่พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ด่ายาย <laughs> นี่ ยายก็เบิ่งอันนี้เนาะ ข้อนี้อ่อนๆ แหม พ่อแม่พาสอน แต่ฝรั่งว่าให้ใบนี่มันตายคาที่พุ้นน่ะ พ่อใหญ่ด่ายาย นี่ กู้หัวผักเมื่อวานพี่น้องเอ้ย เนี่ย ฝนตก ฝนตก ดีใจพี่น้อง รินเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ พาดโธ่ ดีใจตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย สิได้หาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง มาเลยจ้า กาแฟ กาแฟ มาพี่น้อง ถ่ายคลิปสั้นๆ เล็กๆ น้อยๆ มารายงานพี่น้อง พี่น้อง <laughs> เพิ่งจะตื่น ตื่นขึ้นนะ คือว่าล่ะ ประเทศอันนี้เป็นกระเบื้องเนาะ ฝนตกบ่ได้ยิน บัดตื่นขึ้นออกมาส่องเบิ่งอันหลังบ้าน จั่งค่อยรู้ว่าฝนตกแหมพี่น้อง ดอกไม้บานแล้วพี่น้องเบิ่ง ดอกไม้บานแล้ว งามบ่ สีนี่ บานแล้ว ใกล้เย็น พี่น้อง บักแตงใหญ่ไวๆ เบิ่ง พอตำแล้วแหมพี่น้องเบิ่ง พอตำแล้ว พอตำแล้ว <laughs> พอตำแล้ว เพิ่นถืกแดดเหี่ยวบาดเดียว งอได้แงก <laughs> ปลูกในกระถางเอาใจยากเป็นซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นแดดฮ้อนหลาย พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง อยู่ข้างนอกก็มีฝนตกมาแล้ว จั่งสิงามเด้อบาดนี้ ถ่ายให้พี่น้อง มาให้พี่น้องชมอีกเกินพี่น้อง ฝนตก ฝนตก โรงเรือนผักยาย เห็นบ่ ก็สิได้เอาบักพริกอันนี้ออกไปตากเด้ ที่เหลือๆ อยู่ เอาออกไปตาก เสียดายเพิ่น บ่ปลูกก็เสียดายเนาะพี่น้อง เอาออกไปตากพุ้นนะ เว้าผิดเว้าถูกแต่เช้า <laughs> เอาออกไปปลูก กินบ่ทันก็เอิ้นหมู่มาเอา ปลูกกินบักพริกดิบพี่น้อง บักพริกกำลังสิแดงก็หนาวมานี่ บ่เป็นหยัง ปลูกไว้เป็นหน่วยหลายก็เอาไปแจกหมู่เอา เสียดายบ่ปลูก ปลูกไว้เบิดนั่นล่ะ เห็นบ่บักพริกปุ้ม พริกปุ้ม เห็นบ่ ผักอีตู่เด้พี่น้องนะ ผักอีตู่ ผักอีตู่ โหระพา ผักอีตู่นี่ จุ่มนี่สิเป็นผักอีตู่เนี่ย เตี้ยๆ โหระพางามหลายคือผักอีตู่เนาะพี่น้อง นั่นต้นนั่น โอ้ย บักพริก บักพริก โหระพา อันนี้ก็ผักอีตู่ปลูกผสมกันพี่น้อง โอ้ย ดีใจนำพืชนำผัก นำเห็ดสิออกเด้อบาดนี้เด้อนางเด้อ <laughs> เนี่ยต้นเดซี่เนี่ย เห็นบ่ ยายเอามาเพาะเบิ่ง ขึ้นไวๆ พี่น้อง 3 มื้อ 3 มื้อ เนี่ย เนี่ย 3 มื้อ เดซี่ อันนี้ต้นหมาก อันนี้ก็เชอร์รี่ป่าเนี่ย สามสี่ต้น อันนี้ก็ เห็นบ่ พู้นน่ะ นี่ต้นแคป่าได้ยายเพาะทดลองเพาะเบิ่งพี่น้อง เม็ดเพิ่นแต่ปีที่แล้ว เว้าแล้วเว้าอีกเกิน ย้านพี่น้องลืม น่ะ แคป่าขึ้นอยู่พี่น้อง ยายก็สิขนไปปลูกไว้บ้านน่ะ เต็มบ้านอยู่หั่นน่ะ อันนี้ต้นหมากแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เอาขึ้นมาเกิน เอาบ่แม่น แคป่า แคป่า อันนี้ฝนตกมาสิเอาอันนี้ออกปลูกเด้อพี่น้อง ขึ้นช่ายเนี่ย ต้นนี้ใหญ่เนี่ย ขึ้นช่าย สิเอาออกปลูก ยายเพาะเอาไว้ สิเอาออกปลูก ฝนตกแล้ว ขึ้นช่าย สิหว่านหอมแดงฝรั่งใหม่ ก็สิหว่าน <coughs> ผักชีหอมป้อม สิหว่านใหม่ เมื่อวานเห็นดอกเดียวเบิ่ง ฝนตกริน แข่งถ่ายรูปพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เป็นสีชมพู นี่ไก่เยิน เป็นสีชมพู กำลังสิขึ้น อันนี้เป็นสีเหลืองพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เป็นสีเหลือง สีเหลืองเหลือง สีเหลือง ดีใจ ดีใจแทนพริกแทนหยังนี่บัดนี้ หมากถั่ว หมากถั่ว โอ้ย นี่ เอ้า ใหญ่แล้วเบิ่งพี่น้อง บักถั่วเปเปฝรั่งแหมพี่น้องเบิ่ง ได้พอตำพอผัดแล้ว มื้อนี้สิผัด สิผัดหมากถั่ว โอ้ย ถืกฝนแล้วงามเด้บัด ผักแพว สิเก็บบักถั่วฝรั่งไปผัดใส่หมูสามชั้นก่อนพี่น้อง ก็สิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝนตกรินอยู่ <laughs> หวัดดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง อาจสิเก็บเห็ด <laughs> หวัดดีจ้า ฝนตกริน ฝนตกริน